ท่านใดที่เจอเนื้อทองแดงแบบนี้อย่าหลงเข้าใจผิดว่าเอ้ยไม่แท้นะพระปั๊มเนี่ยมักจะต้องคมทิ้งรายละเอียดความคมไว้เนี่ยเนี่ยท่านดูอย่างยันตุ๊กตาตัวเนี้ยคมมากนะครับปลายหางสะบัดเนี่ยของยันเนี่ยคมกริบ เห็นไหมแล้วลักษณะรอยเก็บตะไบเนี่ยท่านจำไว้เลยว่าจะกินเนื้อที่อยู่ประมาณเนี้ยผมใช้คำว่าประมาณสัก เอ่อตื้นๆก็สัก สองสาม มิลนะครับหลวงพ่อพรหมเนี่ยเป็นพระเครื่องรุ่นหนึ่งที่แกะรายละเอียดได้ได้ได้สวยมากนะครับแล้วก็คมมากนะครับเกือบทุกรุ่นเลยนะ สวัสดีครับเติ้ลท่าพระจันทร์นะครับวันนี้พามาดูรูปหล่อเข่ากว้างหลังเต็มหลวงพ่อพรหมนะครับลือยาวนะครับอ่านะครับ ก่อนจะไปเริ่มกันนะครับแยกให้ท่านดูก่อนว่าลือยาวลือสั้นเป็นอย่างไรนะครับอ่าท่านดูนะ นะครับ ลือลือตรงนี้ท่านเห็นไหมนะครับถ้าเป็นลือยาวเนี่ยนะครับเขาจะวิ่งพาดมาถึงตัวอักษรแถวล่างเห็นไหม เห็นไหม ปลายหางเนี่ยนะครับแล้วท่านดูลือสั้นนะ นะครับจะมาไม่ถึงเห็นไหม นะครับเขาเป็นคนละพิมพ์คนละบล็อกกันนะครับแล้วลือยาวเนี่ยโดยมากก็เจอในเนื้อตะกั่ว ท่านใดที่เจอเนื้อทองแดงแบบนี้อย่าหลงเข้าใจผิดว่าเอ้ยไม่แท้นะแท้นะครับแท้นะครับนะครับอ่ะนะครับผมพาไปดูกันนะครับมีด้านหน้านะครับในการพิจารณานะด้านหน้านะครับด้านหลัง ด้านข้างนะครับก้นนะครับแล้วก็ ตัวตัดอ่ะเดี๋ยวเราจะพาไปดูกันให้ครบถ้วนเลยนะครับขออนุญาตเริ่มที่ด้านหน้าก่อนนะครับเนื่องจากเป็นพระปั๊มเนี่ยท่านจำไว้เลยว่าพระปั๊มเนี่ยมักจะต้องคมทิ้งรายละเอียดความคมไว้เนี่ยเนี่ยท่านดูอย่างยันตุ๊กตาตัวเนี้ยนะครับเห็นไหมท่านดูปลายขายันเนี่ยเห็นปะคมกิ๊บเลยนะครับรอยแกะเนี่ยนะครับตัวอุนะครับตัวอะนะครับนี่นะหรือลือเนี่ยนะครับตัวอักษรทั้งหมดเนี่ยนะครับอ่าถ้าผมเร็วไปท่านแคปไว้ดูเลยนะเห็นไหม คมนะครับ เส้นสังกติการแกะเนี่ยนะครับไม่ใช่เส้นเสี้ยนนะนะครับคมมากนะครับปลายหางสะบัดเนี่ยของยันเนี่ยคมกริบ เห็นไหมอ่าหน้าขาอย่างเงี้ยท่านเห็นไหม อ่า เห็นไหมครับรายละเอียดค่อนข้างจะ งดงามมากนะครับหลวงพ่อพรหมเนี่ยเป็นพระเครื่องรุ่นหนึ่งที่แกะรายละเอียดได้ได้ได้สวยมากนะครับแล้วก็คมมากนะครับเกือบทุกรุ่นเลยนะเกือบทุกรุ่นเลยนะครับนะครับอ่ะอย่างแรกนะครับด้านหน้าคมด้านหลังคือส่วนที่สำคัญนะครับท่านจำผมไว้นะนะครับคือคีบปิ้นคีบปิ้นคืออะไรคือเกิดจากการปั๊มนะครับจากด้านหน้ามาด้านหลังแล้วก็แต่งรอยตะไบซ้ำเห็นไหมจะเกิดเยอะบริเวณอะไรครับหูท่านแคปไว้เลย นะครับท่านแคปไว้เลยครับ หูขวาเนี่ยจะปิ้นเยอะๆเลยนะครับแล้วมีเนื้อที่เยอะกว่าหูซ้ายนี่หูซ้ายท่านเห็นไหม นะครับแล้วก็มีร่องรอยการปิ้นนะครับอ่านะครับเห็นไหม ที่อื่นมีแต่ทำไมครับ ขี้ปิ้นเขาน้อยนะครับเห็นไหมเขามีปิ้นออกมาบ้างอย่างเงี้ยเห็นไหม แต่ทำไมครับน้อยนะครับไม่ น้อยแล้วก็ ไม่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 ได้ชัดเหมือนช่วงหูเห็นไหม เห็นไหมช่วงหูเนี่ยจะคมชัดลึกแล้วก็เนื้อหาปิ้นเนี่ยจะค่อนข้างจะเยอะนะครับเห็นไหมเห็นเนาะนะครับใครเห็นชื่นชอบฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยนะนะครับมีประโยชน์ยังไงก็ฝากแชร์ด้วยพระแบบนี้ผมรับเช่านะครับอ่ะดูด้านหลังไปแล้วนะครับเกิดเยอะช่วงไหนรอยปิ้นนะครับด้านข้าง สำคัญมากๆอีกจุดหนึ่งที่ท่านต้องพิจารณานะครับ ร่องรอยการแต่งตะไบพระเนี่ยนะครับเป็นพระปั๊มแล้วแต่งตะไบเนี่ยอ่ะท่านเห็นไหม ที่หูเนี่ยแคปเลยครับ เห็นไหม นะครับท่านต้องจำร่องรอยการตะไบไว้ท่านดูนะ เขาจะปั๊มใช่ปะมีรอยตัวตัดใช่ปะ นะ แล้วก็จะมีรอยเก็บตะไบเล็กๆเห็นไหมตามขอบเพราะอะไรครับพวกนี้ปิ้นเยอะแล้วคิดว่าคงจะคมมากจนเขาต้องเก็บรอยตะไบเห็นไหม นะครับรอยเก็บตะไบเนี่ยแล้วลักษณะรอยเก็บตะไบเนี่ยท่านจำไว้เลยว่าจะกินเนื้อที่อยู่ประมาณนี้ผมใช้คำว่าประมาณสัก เอ่อตื้นๆก็สัก สองถึงสาม มิลนะครับส่วนที่เยอะก็จะประมาณสักสี่มิลสามมิลสี่มิลอะไรอย่างเงี้ยเห็นไหม รอยตะไบนะครับเก็บรอบนะเก็บรอบนะเก็บรอบองค์นะครับ นะฮะอ่ะอันนี้เป็นลักษณะของตะไบนะครับตะไบเนี่ยนะครับ นี่ นะครับท่านแคปไว้เลยครับตะไบต้องไม่ละเอียดนะนะครับติดเป็นเส้นหยาบออกมาแบบนี้ให้เห็นเลย นะครับนะ งานตะไบก็เป็นเรื่องสำคัญนะผมบอกให้ นะครับแล้วพวกนี้เวลาท่านสัมผัสเนี่ยอย่างผมสัมผัสอยู่เนี่ยนะครับจะไม่คมบาดมือนะหมายถึงว่าเวลาท่านแตะเวลาท่านไปโดนเนี่ยนะครับจะไม่คมบาดมือนะครับ มาต่อกันในส่วนของก้นนะครับก้นเนี่ยนะครับก็สำคัญนะท่านดูนะตะไบก้นเนี่ยนะผมสังเกตนะ ถ้าความเข้าใจผมนะผมว่ามีสองเบอร์นะครับมีสองเบอร์หรืออาจจะเบอร์เดียวแต่เป็นการสะบัดนะครับในการตะไบท่านดูนะเบอร์นี้นะเป็นเบอร์หยาบ เป็นเบอร์เดียวกันกับที่ใช้แต่งขอบที่ผมบอกนะครับลงไปท่านดูนะแต่แต่ท่านดูนะจังหวะนะครับ ก้นนะท่านให้แบ่งเป็นสามจังหวะ นะครับบน กลางล่าง เห็นไหม เขาจะมีสามจังหวะนะถ้าเกิดท่านได้ดูจริงเนี่ยตรงนี้จะนูนขึ้นมาด้วยซ้ำนะครับบนกลางล่างนะครับเห็นไหมสมมุติว่าแบ่งเป็นสาม sector อย่างนี้นะครับอ่า ตรงเนี้ยจะทำไมครับหยาบ เห็นไหมแล้วก็กลางๆแล้วก็ตรงนี้จะไม่ค่อยทิ้งร่องรอยละเอียดผมเลยคิดว่าเขาอ่ะน่าจะมีการ เอาตะไบละเอียดเนี่ยมาแต่งช่วงนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับผิดพลาดขออภัยแต่ว่าเป็นลักษณะในการที่ผมจำเอาเองว่าเอ้ยพระเขาเนี่ย มีตะไบหยาบแล้ว แล้วก็มีตะไบละเอียดเก็บช่วงนี้ แล้วจะเก็บแค่ช่วงนี้ด้วยนะ นึกออกไหมทำให้เหมือนกับเป็นสามจังหวะนะครับ ก้นมีลักษณะโค้งด้วย ผมบอกให้ในงานแต่งตะไบเนี่ย ตรงนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียด ตรงนี้สำคัญนะครับนะครับ เป็นคลื่นสามจังหวะ ลักษณะตะไบนะครับ หยาบบวกละเอียดนะ เห็นไหม เห็นไหมหยาบไหมแล้วตรงนี้ทำไมครับ ไม่ทิ้งร่องรอยเลยนะ เห็นไหม นะครับ เป็นการเก็บตะไบอีกรอบหนึ่งนะครับ ส่วนตัวผมนะ คิดว่าเป็นแบบนั้นเห็นไหมนะครับ หยาบแล้วก็ละเอียด เห็นไหม อ่า แล้วถ้าท่านได้ดูเนี่ยนะครับ ผมพยายามส่องให้เห็นนะ พื้นผิวเขาเนี่ย เขาจะเป็น นูนขึ้นมาเป็นสามจังหวะ นะครับ อ่า เนี่ย อ่ะ เนี่ย ท่านดูสะท้อนก็พอ นะครับ หนึ่งจังหวะด้านบน สองจังหวะช่วงกลาง สามจังหวะด้านล่าง เห็นไหม ตรงนี้สำคัญมากๆนะครับ ตรงนี้สำคัญมากๆนะครับ ดูบ่อยๆนะครับ ดูเยอะๆนะครับ มาถึงสุดท้ายเป็นตัวตัดนะครับ ตัวตัดซ้ายเนี่ย ท่านจำไว้เลย ตัวตัดนะ ถ้าเกิดเป็นลือสั้นนะ จะมีบ้างตรงนี้ด้วย นะครับ เดี๋ยวผมแนบบ้างลือสั้นให้ดู นะครับ ลือสั้นเดี๋ยวแนบให้ดูนะครับ ตรงนี้จะมีบ้างอยู่นะครับ ทีนี้เนี่ยพอไม่มีคนนึกว่าเก๊เปล่านะครับ มีตำแหน่งหนึ่งที่ท่านดูได้ก็คือซอกคอ ซอกคอเนี่ยท่านดูตาเปล่าท่านจะเห็นเลย เหมือน สามสี่ บ้างตรงเนี้ยนะครับ ผมซูมให้ดู นะ ผมซูมให้ดูซอกคอนะ ซอกคอซ้ายนะ เห็นไหมแคปเลยครับ แคปเลยครับ ดูตาเปล่าก็เห็นแล้วอะเห็นไหม ดูเนี่ยกล้อง อ่ะ ท่านแคปมุมนี้ไว้ด้วย ท่านแคปมุมนี้ไว้ด้วยครับ นะ อ่ะ ทีนี้มามุมขวา มุมขวามีตรงไหน ท่านจำไว้เลย เหนือหูหนึ่งตำแหน่งเป็นแท่งๆตรงๆ เห็นไหม เหนือหูหนึ่งตำแหน่งเป็นแท่งๆตรงๆ นี่นี่นี่ร่องนี้เลย นี่แหละครับ ร่องหัวนี่แหละครับ ร่องหัวนี่เลยครับ อ่า ตาเปล่าก็เห็นนะครับ จริงๆผมชี้ไว้ตั้งแต่ตอนต้นแหละ ท่านใดที่พอจะเห็นบ้าง นี่เห็นไหม แคปเลยครับ แคปเลยฮะ นะครับ อ่า นะครับ ท่านมีพระลักษณะนี้โอกาสแท้สูงเลยนะ นะครับ รับเงินหมื่นแน่นอนนะครับ ลือสั้นลือยาวเป็นไปได้นะครับ แล้วก็จุดแยกลือสั้นลือยาวอีกตำแหน่งหนึ่งด้านหลังนะ นะครับ ตรงคำว่าแคร์ตรงเนี้ยนะครับ ตรงคำว่าแคร์ตรงเนี้ย ถ้าเป็นลือสั้นที่พบที่พบมากนะ โดยพิมพ์ปกตินะ จะมีติ่งที่คอควายตรงนี้ นะครับ อันนั้นเป็นพิมพ์ปกติที่เจอกันนะครับ พิมพ์นี้ที่ผมนำมาเนี่ยนะครับ จะเจอในเนื้อตะเอ่อเนื้อตะกั่วนะนะครับ จะไม่ได้พบเจอในเนื้อทองแดงนะนะครับ ท่านที่มีทองแดงเนี่ยก็ก็ลองหาดู ในข้อมูลด้านอื่นเพิ่มเติมด้วยนะครับอ่าแต่ว่าถ้าจะปล่อยเนี่ยแบบ สบายใจเลยไม่สับสนเนี่ยท่านส่งมาได้ที่ ไลน์ แอดเติ้ลสามหกรับเงินสดแน่นอนผมดูถูกใจท่านรับเงินสดราคาคุยกันเข้าใจรับแน่นอนครับนะครับอ่ะเอาเป็นว่าเบื้องต้นตรงนี้ปั๊มหลวงพ่อพรหมหวังว่าจะได้ความรู้ไปเรียกว่าผมว่าครบถ้วนน่ะท่านดูคลิปผมตั้งแต่ต้นจนจบนะดูซ้ำถ้าดูรอบแรกไม่เข้าใจท่านดูซ้ำรอบสองรอบสามนะผมเชื่อว่าความรู้ท่านจะมีมากขึ้นที่เหลืออาศัยประสบการณ์ในการพิจารณาจากองค์จริงแล้วถ้าท่านมีองค์จริงให้ดูด้วยผมบอกเลยว่าท่านเป็นภายใน ผมว่าภายในครึ่งชั่วโมงเนี่ยท่านดูขาดได้เองเลยนะครับโอเคตรงนี้เบื้องต้นไม่รบกวนเวลามากกว่านี้นะครับฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วยเติ้ลท่าพระจันทร์กราบขอบพระคุณครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
มีพระเครื่องอยู่ที่บ้านของท่านเลิกสะสมเกษียณไม่มีใครดูแลเปลี่ยนศาสนาย้ายบ้านส่งมาให้ผมดูแลได้ที่ ไลน์ แอดเติ้ลสามหกเติ้ลท่าพระจันทร์ยินดีบริการครับ